กราบลงพร้อมกันสามหนกราบ กล่าวคำขอศีลพร้อมกัน หนึ่งสองสาม
อะหังภันเต สรณังสีลังยาจามิ ดุติยัมปิอะหังภันเตสรณังสีลังยาจามิตติยัมปิอะหังภันเตสรณังสีลังยาจามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอวังวเดหิ
อามะภันเต
บุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณกัมมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปานาติปาตาเวรมณี
ปานาติปาตาเวรมณี
อดินนาดานาเวรมณี
อทินนาดานาเวรมณี
อพระมจริยาเวรมณี
อพระมจริยาเวรมณี
มุสาวาดาเวรมณี
มุสาวาดาเวรมณี
สุราเมรยมัชฌะปมาดัฏฐานาเวรมณี
สุราเมรยมัชฌะปมาดัฏฐานาเวรมณี
วิกาลโภชนา เวรมณี
วิกาลโภชนาเวรมณี
นัจจบีตวาดิตวิสุกดัสนาเวรมณี
นัจจคีตวาดิกวิสุกดัสนาเวรมณี
มาลากันทวิเลปนะธารณมันดนวิภูสนทานาเวรมณี
มาลาคันธวิเลปนะธารณมันธนวิภูสนทานาเวรมณี
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณี
อุจจาชยนะมหาสยนาเวรมณี
ชาตรูปราชตปฏิกหนาเวรมณี
ชาตรูปราชตปฏิฆหนาเวรมณี
อิมานิดัสสิกขาปดานิสมาธิยามิ
อิมานิทัสสะสิกขาปดานิสมาธิยามิอิมานิทัสสะสิกขาปดานิสมาธิยามิอิมานิทัสสะสิกขาปดานิสมาธิยามิ
กราบลงพร้อมกันสามหนกราบ
นี่เรื่องหามันเอว มันหามันเอวมัน เอาแต่ลมบน
หนึ่งคนที่หนึ่งไร คนที่สอง
คิว
หนึ่งสอง
ยังบอก
หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหก
ไปนั่งถ่ายแคบมันก็ได้เด้อ นั่งถ่ายแคบมันก็ได้ หัวมีแผลระวังเด้อ
จะเอาเขียน เขียนจะฟ้องไปผ่านไป เนี่ย เอาถือข้างถือ
อ่ะผู้ใดคือมาขาเนี่ย หายกว่าสิขึ้นเวทีเถอะ อ่ะแม่ เออสุดดังอย่าหัดมัดแนวเนี่ย มวยมวยขาดเสือกนะ มันจะมีรูปแบบของการมัดอยู่ อืมอากาศต้องสามหมุน อืม อ่ะขอนิสัยพร้อมกัน
อะหังพันเตนิสยังยาจามิ ดุติยัมปิอะหังพันเตนิสยังยาจามิตติยัมปิอะหังพันเตนิสยังยาจามิ
อัจฉตะ อุปชาโยเม
อุปชาโยเมพันเตโหหิอุปชาโยเมพันเตโหหิอุปชาโยเมพันเตโหหิ
โอปายิกัง
สาธุพันเต
ปฏิรูปัง
สาธุพันเต
ปัสสะริเกนะสัมปาเนหิ
สาธุพันเต อัจฉตเตกานิเทโรไมหังภาโรอะหัมปิเทระสะภาโรอัจฉตเทดานิเทโรไมหังภาโรอะหัมปิเทระสะภาโรอัจฉตเทดานิเทโรไมหังภาโรอะหัมปิเทระสะภาโร
กราบลงสามหน อย่าเขียนตัวดีบเด้อ เขียนว่าเจ้าของจอยก็เขียนจอยนำ อืมบ่มักอืม อืมเดี๋ยวอ่านบ่ออกเด้ เออเขียนตัวอ้วนเนี่ยบางทีก็เขียนไว้ ก็ยังคนจอยนะ เนี่ยไปเอ้ามันมีผู้หนึ่งหรือสองคนมา คนอ้วนอ้าวโอ้นั่นดิมีผู้หนึ่งแล้วเอาเหรอ อืม อืม บัดนี้พระสงฆ์จะทำการอุปสมบทกรรมคือการประกาศกันและการยกตัวเธอขึ้นเป็นอุสัมบันภิกษุในพระพุทธศาสนาในกรรมวาจาเบื้องต้นนั้นจะต้องออกชื่อผู้อุปสมบทด้วยจะต้องออกชื่อพระอุปัชฌายะด้วยเมื่อท่านท่านเมื่อท่านถามว่ากินนาโมสิเธอชื่ออะไรรูปที่หนึ่งหมายถึงตัวเธอเองและบอกกับท่านว่าอาคังพันเต มหัชชาสโยนามะข้าพเจ้าชื่อว่ามหัชชาชยะรูปที่สองเมื่อท่านถามว่ากินาโมสิเธอชื่ออะไร พึงหมายตัวเธอเองและบอกกับท่านว่าอาคังพันเตเตชวโรนามะข้าพเจ้าชื่อว่าเตชวระรูปที่สามเมื่อท่านถามว่ากินาโมสิเธอชื่ออะไรพึงหมายตัวเธอเองและบอกกับท่านว่า อาคังพันเต มหิสโรนามะข้าพเจ้าชื่อว่ามหิสระ เมื่อท่านถามถึงพระอุปชายะว่าโกนามะเตอุปชายโยอุปชายะของเธอชื่ออะไรพึงหมายตัวเราเองและบอกกับท่านว่าอุปชายโยเมพันเตอยิสมาติสโรนามะอุปชายะของข้าพเจ้าชื่อว่าติสาระเมื่อท่านถามบอกบาตรจีวรสมณบริขารที่สวมอยู่ในกายว่าสิ่งนี้ชื่อนี้สิ่งนี้ชื่อนี้ด้วยมคธภาษาก็จงรับว่าอามะพันเตอามะพันเตแล้วจดจำชื่อนั้นๆไปไว้ใช้อธิษฐานกิจในพระบวรพุทธศาสนาต่อไป
ที่หนึ่งขยับมานี่
อืม เอาครับลุง
ขยับมา ขยับมา
เออขยับไปหุ่น
ขยับด้านข้างมา
ถามตอบ
เออ พนมมือไว้ สองรูปไม่ต้องตอบให้รูปนี้ตอบ อะยันเตปัตโต ตอบอามะ
พันเต
อะยังสังฆาติ
อามะพันเต
อะยังอุตราสังโฆ
อามะพันเต
อะยังอันตรวาสโก
อามะพันเต
กัจฉาอามุมหิโอกาเสติทาหิคุเข่าถอยหลัง
อืม
ลงมือไปด้วย
อืม
ถอยหลังตรงๆไปถอยหลังตรงๆเลย ลุกพ้ม ชี้ฟ้าทั้งลุกขึ้น
ไผพาหัดเนี่ย
ไม่ไม่นั่ง อะยันเตปโต
อามะพันเต
อะยังสังฆาติ
อามะพันเต
อะยังอุตราสังโฆ
อามะพันเต
อะยังอันตรวาสโก
อามะพันเต
กัจฉาอามุมหิโอกาเสติทาหิคุเข่าถอยหลัง ที่สองข้อ
อีกสามนั่นมัดคือกันอยู่บ่
ข้อแตกไม่กาหัง
ไปเช็คไปเช็คเบิ่งกันนะถามมัดไหมเปลี่ยนไหม อ่า
อะยันเตปโต
อามะภันเต
อะยังสังฆาติ
อามะภันเต
ว่ามันมวยขาดเสือกก็เหรอ
อะยังอุตราสังโฆ
อามะภันเต
อะยังอันตรวาสโก กัจฉาอามุมหิโอกาเสติทาหิอะภูเขาถอยหลัง
ไปบอกให้มัดดิ
มัดกระจก
เฮ็ดจัง ผู้ใดผู้ใดฟ้องเบิด
มันผ่ารัดอก
บ่ไรบ่
รัด
อะไร
โอ้ย
ความวัดเอว
มันมีรูปแบบ
บ่มันมัดที่เป็นมัดบา
เออรูปแบบการมัดของเขามีอยู่ <laughs> อืม <laughs> ว่าเป็นมัดปรากฏเอว <laughs> อืม
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุนาตุเมพันเตสังโฆ มหัชฌาสโยจะเตจวโรจะมหิสโรจะอายัสมะโตติสารัสสะอุปสัมปดาเปคา ยะดิสังคัสสะปะตะกลังอาหังมหัชฌาสยังจะเตจวรัญจะมหิสรัญจะอนุสาสยัง
เจ็บ เจ็บ เจ็บ